วันที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวัน พฤหัสบดีนะครับที่ 17 นะครับตุลาคม 67 นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับ แม่แม่สมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้เนี่ยมาชิกก็ตามกันต่อพวกกันต่อนะครับกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ 17ได้นะมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะผ่านพ้นไปด้วยดีกับแนวทางรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะรัฐบาลไทยผมฟาดที่ 6 มา 62 นะครับถือว่าปั้วอีหลีนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย นะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ มาที่ 00 นะครับสลับแนวทางเมื่อคืนนะครับไหลตามพี่ไทยมาเลยสลับ แนวทางลาวพัฒนานะครับแต่ก็ถือว่าเดินดีสำหรับแนวทางสูตรนะครับผมเนาะก็ตามกันต่อในรอบวันศุกร์สำหรับลาวพัฒนารัฐบาลไทยเสาร์อาทิตย์ในมาชิกนะครับเดี๋ยวจะมาลง รัฐบาลไทยให้ในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็ตามกันต่อในมาชิกเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนมาด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆปั๊วๆปังๆจากบ่าวทีเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเหมือนเดิมสำหรับแนวทางผมเนาะไปสู่แนวทางในมาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่า18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นคำเตือนอ่ะมาดูเมื่อวานเลยเนี่ยมาเช็คสลับแนวทาง ฮานอยผมเมื่อวานเนี่ยมาเช็คนะครับเนาะนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าผ่านทุกเวทีนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ3เวทียักษ์3เวทีใหญ่นี่ถือว่าผ่านทุกเวทีนะสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับนะครับเนาะเอามาดูฮานอยเลยนะครับเนาะนะครับฮานอยอันนี้เป็นมัดรวมผมนะมาเช็คในห้องเรียนผมจะแยกนอยให้เนาะเทียบเคียงสีนอยนอยขีดพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับสรุปผลผมนะครับเนาะกาชาติเมื่อวาน นะครับ4 5 8 2 3นะครับสลับกาชาติเมื่อวาน ผมให้6กับ7นะมัดรวมผมเมื่อวานผมให้6กับ7เนาะนะครับอ่ะมาดูนะครับ กาชาติ4 5 8 2 3ไม่ลงนะผมให้6กับ7น้อยกิจอ่ะนะครับเฉพาะกิจเนาะนะครับเฉพาะกิจ50166นะครับเฉพาะกิจมาที่66นะครับมาเบิ้ล66นะครับเฉพาะกิจเนี่ยผมยังให้ระวังเบิ้ลไว้อยู่นะครับช่วงนี้นะครับ <laughs> เบิ้ลอย่าลาพัฒนาอย่ารัฐบาลไทยเลยเมื่อวานนี้ไหลจังเลยนะทางเบิ้ลอ่ะ66มาช่วงนี้เนาะนะครับ นะครับ66ช่วงนี้นะครับ501 501ไม่ลงนะครับ นะครับ ขีดปากกาสีแดงก่อน นะครับ66ลงเฉพาะกิจนะน้อยกิจนะ นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ275นะ43มีไหม75 79 70 71ในมาชิกนะ7ลงเนาะ43ไม่ลงนะเมื่อวานนี้6หาย <laughs> นะเมื่อวานนี้6หายเด้อไม่หายสินะมานอยกิจอยู่เนาะ7ลงนะครับ มีไหม275ไม่มีในมาชิกนะครับเนาะแล้วก็43 43ไม่ลง นะครับนะครับเนาะ ขีดกาเขียวก่อนนะจะร่มในมาเช็คนะก็จะมีเสียงไก่ นะครับเช้าๆมานะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> ปกตินะครับ255นะครับเนาะ255 97นะครับผมเอา255 97นะครับ6กับ7นะมีไหม977ก็อ้าวมาชุดนี้นะครับเนาะ มาในตัวกลับนะครับมาในตัวกลับ เอานะครับมา ปกติปั้วเลยนะเมื่อวานนะครับ9779เนาะ นะครับอันนี้เป็นมารวมนะแต่ในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้ นะครับในห้องเรียนก็ ถือว่าไม่ธรรมดาแยกหน่อยนะครับก็มาอยู่นะครับ นะครับมา VIP นะครับเรา255นี่ไม่ลง <coughs> นะครับVIP นะ393นะครับแล้วก็95นะครับ393แล้วก็95นะครับเนาะนะครับ ผมให้6กับ7มาครับเมื่อวานเนาะนะครับ393นะครับอันนี้364นะครับถ้าใครตีลังกาช่วงนี้เนาะนะครับ สลับสายตีลังกานะอันนี้พูดถึงสายตีลังกานะครับแล้วก็95ไม่ลงนะครับนะครับไม่ลงเนาะของผมเมื่อวานนะครับแต่ว่าเรา VIP นะครับเมื่อวานนี้นะครับใน แยกหน่อยให้ก็จะมาที่95ด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานก็ดีใจกับที่มาเช็คผู้โชคดีด้วยนะครับสรุปก็คือนะครับมา9779รอบปกติเนาะนะครับแล้วก็มานอยกิจ66นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ทำเต็มที่แล้วก็ดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับอันนี้ <laughs> เรื่อยๆนิดหนึ่งคือผมมาย้ำให้ด้านหลังเวลาผมไล่สายด่วนนะครับ นะครับเวลาผมไล่สายด่วนก็เลยมาย้ำให้นะครับนะครับก็เต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับทั้ง3วิธีเลยเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับในทาง ฮานอยผมนะไปสู่เป็นทางนะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้ในมาชิกนะครับยังไงขอให้เดินดีนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนด้วยสลับในทางฮานอยผมวันนี้เนาะตามกันต่อนะครับ ฮานอยวันนี้เด้อนะครับลาวพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบ วันศุกร์นะแนวทางถือว่าเดินดีในมาชิกนะครับเนาะนะครับ ตามกันต่อนะครับฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอย วันนี้นะวันที่17เนาะ <coughs> 17ทับ10นะครับ6 7นะนี่เลยนะครับเนาะนะครับ จะชอบแคปไว้จดไว้นะครับ ใครอยากชิมปลาส้มนะใครอยากชิมปลาส้มสีสงครามจิ้มได้เลยเด้อนะผม เขาเรียกอะไรผมปักตะกร้ามาให้อยู่นะครับตอนนี้พี่ยูเขาให้ปักตะกร้านะครับนำสินค้า <laughs> มาจำหน่ายใครอยากสนับสนุนช่องผมก็จิ้มที่สินค้าแล้วก็ได้ชิมด้วยนะครับได้อุดหนุน ผมด้วยนานนะครับมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดในบัญชีนะครับ มาดูตัวเด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้นะ2กับ9เด้อนะครับ2กับ9 9กับ2นะครับ จับคู่ได้เลยนะมาเช็คจับคู่ได้เลยนะครับเนาะนะครับ ระวังสายตีลังกาด้วยนะครับ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยนะครับนี่แหละ2992เนาะแล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่น2ตัวนะ2ตัวเด่นนะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ20 21 23นะครับแล้วก็94 95 96เบิ้ลนะครับ22กับ99เหมือนเดิมสำหรับนะครับเบิ้ลนะครับยังให้ระวังเบิ้ลไว้อยู่ในมาชิกนะนะครับ ไก่ขันนะเสียงไก่ขันด้วยนะครับไก่เยอะตรงนี้นะครับทั้งเป็ดทั้งไก่นะ นะครับ นะครับมาดูตัวเน้นผมเนาะ2992จะพูดได้เลยแล้วก็20 21 23 94 95 96ยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อยังไงขอให้มาตัวเน้นเนาะ นะครับแล้วก็ เมื่อวานลงอีกลงได้อีกนะครับ95มาในรอบ VP เมื่อวานนะครับ มาซ้ำๆนะบางทีฮานอยก็ชอบมาซ้ำๆนะครับเนาะนี่ระวัง6ด้วยเนาะนะครับ นะครับอันนี้คือในทางเบิ้ลนะ22กับ99หรือใครจะการเบิ้ลไม่ดูแล้วกันสำหรับวันนี้ขอโชคดีการสลับในทาง จับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นนะครับเด่น3ตัวนะครับ นะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ1 2 3นะแล้วก็4 9 5นะแล้วก็5 9 6นานนะครับอันนี้คือในชุด3ตัวนะครับชื่นชอบไหม นะครับชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะครับ เมื่อคืนนี่ไลฟ์สายด่วนเราพนาก็ไก่ขันอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับไลฟ์สายด่วนเมื่อคืนผมจะบอกเอ้าไก่ส่งสัญญาณไก่ขันนั่นแหละนะครับน่าจะมีเฮนั่นแหละเราพนามา00นะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับเพราะเวลาผมไลฟ์สายด่วนเมื่อคืนเนี่ยนะครับไก่ก็ขันทอดๆอย่างเงี้ยแหละนะครับอ้าวนะครับปกติเด็ก จะวิ่งเต้นเด็กจะมาวิ่งเวลาผมไลฟ์สายด่วนเนาะนะครับทีนี้ผมไลฟ์เมื่อวานนี้ไก่ขัน นะครับ นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนที่รอบหนึ่งสลับแนวทางฮานอยผมประจำวัน พฤหัสบดีที่ 17 เนาะนะครับ2992จับคู่ได้เลย 20 21 23 94 95 96นะพนุให้23 กับ 95เด้อนะครับเนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับระวังสายตีลังกาด้วยเผื่อเขากลับหัวเนาะ22 กับ 99นะสำหรับทางเบิ้ลวันนี้นะครับหรือใครจะคันเบิ้ลไว้ดูแล้วกันนะครับเนาะ3ตัวก็มี 1 2 3 4 9 5 แล้วก็ 5 9 6 นะครับอ่ะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อวันนี้จะได้ปั๊วๆปังๆกันไหนๆก็เดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับทางวันนี้ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากที่สมาชิกนะครับขอบคุณที่สมาชิกที่ไปส่งสินค้าด้วยนะครับนะครับถ้าอยากชิมก็ลองสั่งดูปลาส้มเนาะนะครับแถวบ้านผมนั่นแหละนะผมเลยปักตะกร้าให้นะเป็นโอท็อปนะครับเป็นปลาส้มโอท็อปนะครับ อร่อยจริงนะผมเพิ่งนำมาปักตะกร้าผมกำลังคิดว่าจะเอาอะไรมาปักตะกร้าดีนะครับผมเคย ชิมปลาส้มนี่แหละนะครับเนาะนะครับนะเพื่อนๆเขาชิมกันหลายคนเขาก็บอกว่าอร่อยนะปลาส้มสีสงครามนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมก็เรียกอะไรนะครับมีเทศกาลปลาด้วยปลาเยอะนะครับเนาะอ่ะนะครับลองดูนะฮะจะชอบก็อย่าลืมไปจิ้มสั่งไปชิมดูสำหรับปลาส้มนะไว้เจอกับผมที่ต่อไปนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the